ช่วยเหลือกันได้ต้องช่วยกันนะครับแต่ช่วยไม่ได้ก็พยายามจะช่วยนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่นะครับรู้จักกันไม่นานนะเพิ่งมารู้จักกันประมาณสัก ปีหนึ่งได้ นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ยังไม่เคยเมมเลย นะครับก็ฝากทีมงานของพวกเราในกรมประมงนะครับ ว่ามีอะไรเราไม่ใช่เป็นคนรับใช้ของ ผู้ประกอบการแต่ว่าเรายินดีที่จะให้ทำให้สิ่งนี้ถูกต้อง นะครับเขาพร้อมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ค่อยทำถูกเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำกันให้ได้เพื่อที่จะ เดินไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ก็ขอบคุณ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้มีความสุขมากนะครับก็ถือว่าเป็นเลี้ยง ศูนย์เกียรติสามไปด้วยนะพี่ดมนะนำทีมโดยหัวหน้าอุดม ใช่ครับทั้งสิ้นปีงบประมาณแล้วก็ปีใหม่ด้วย นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับใน เทศกาลที่จะใกล้มาถึงนะครับลอยกระทงที่นี่คงน่าจะจัดอยู่นะ นะครับแล้วก็ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอันดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อย่างอื่นมันก็จะตามมานะครับมีอะไรที่เจ้าของไร่ ดูแลเราไม่ดีนะเขาก็เก็บไว้ในใจ นะครับแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> นะครับขอบคุณพี่เอสขอบคุณพี่รุ่นมากขอบคุณแม่ครัวนะครับขอบคุณทุกคนนะครับก็ฟังหิ่งห้อยกับตะวันสักหนึ่งเพลงก่อนครับ ร้องเพลงนี้เป็นที่ครั้งแรกเลยนะครับ สำหรับที่นี่นะสำหรับที่นี่ร้องเป็นครั้งแรกเลยครับ
เดี๋ยวต่อไปคงต้องมาบ่อยขึ้น เพราะที่เพลงหากินก็เลย
นี่เพลงหากินนะครับ อย่าลืมทิปนะ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ไม่มีอะไรจะให้อย่างเขา เธอไม่รักไม่รักหรอกคน อย่างเรา ไม่มีอย่างเขาที่เธอต้องการ เรามาน้อยบุญวาสนา ไม่มีปัญญาจะไปแข่งขัน เขาชนะ ขาลอย อย่างนั้น จะให้เธอมองเราได้ไง เอา เรา มันแค่หิ่งห้อย น้อยแสงหมดแรงสู้ไหว เขา เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว แต่ภายในใจก็ยังแอบฝัน วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวง ตะวัน เธออาจจะหันมามองฉันบ้าง แดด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 เช้า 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 เรา มันแค่หิ่งห้อย น้อยแสงหมดแรง สู้ไหว เขา เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว แต่ภายในใจก็ยังแอบฝัน วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวง ตะวัน เธออาจจะหันมามองฉันบ้าง วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวง ตะวัน หิ่งห้อยอย่างฉันคงมีความหมาย ไม่มีพวงมาลัยน้ำใจเลยเหรอ ขอไม่มีดอกไม้เลยเหรอถ้างั้นต่ออีกสักหนึ่งเพลงนะ เก็บตะวันครับของอิทธิ วันนี้พอดีไปดู ผาอะไรนะ ผาเก็บตะวัน ที่จริงไม่ต้องไปนะครับขอบคุณมาก พี่รุธไม่ได้ขึ้นมา ขอบคุณหัวหน้าดม หัวหน้าดม
เดี๋ยว พอนะ ให้ลูกน้องเป็นคนรายงาน
อ่า
เพราะลูกน้องเราไม่รู้จัก
ครับ หลังจากนี้นะพี่ เดี๋ยวไอ้เจ้าของไร่พูดต่อสักหน่อยหนึ่งนะก็หลังจากนั้นก็ให้แต่ละคนแนะนำตัวเองนะครับ
พี่สาวคนนี้หรือว่าน้องสาวคนนี้นะคะ ก็คือพี่ไร่ฐานิดานะคะชื่อจริงก็ชื่อพี่ฐานิดา นะคะ ก็ทำบริษัทก็คือ SKY Interfreight นะคะก็เป็น Freight Forwarder บางครั้งก็อาจจะต้องขอรบกวน น้องๆพี่ๆบ้างนะคะแต่ก็รู้ค่ะเราไม่จำเป็นจริงๆเราก็ไม่รบกวนกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือในการที่เราได้รู้จักกันขอเป็นแบบว่าเป็นพี่สาวเป็นน้องสาวแล้วกันนะคะเราได้รู้จักกันแล้ว ก็วันนี้ก็จะต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะที่ได้ มาเยี่ยมกันนะคะ มาเยี่ยมกันณสถานที่แห่งนี้ขอบคุณมากๆนะคะ การบริการอาจจะบางครั้งอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างนะคะที่หลับที่นอนอะไรแบบนี้อาจจะไม่เพียงพอบ้างนะคะเพราะว่าของพี่เนี่ยไม่ได้เปิดแบบธุรกิจแบบจริงจังนะคะแค่ไว้แบบพักผ่อนนะคะเอาไว้แบบเพื่อนๆน้องๆได้มาพักกัน นะคะก็ต้องขอกราบขออภัยไปด้วยนะคะถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่จำเป็นเฉพาะแค่ครั้งนี้นะคะครั้งต่อๆไปอยากจะให้มาเที่ยวกันนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบที่ส่วนตัวนะคะเราได้มานั่งกินมาพักผ่อนกันนะคะอยากจะให้มาแบบทุกๆปีเลย ปีหนึ่งหลายๆครั้งก็ได้เรายินดีนะคะชอบนะคะพี่ชอบให้ไม่มีแบบเพื่อนๆมาอยู่บ่อยๆแบบนี้มาอยู่เป็นเพื่อนเรากันนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอพูดบ้างนะครับ
ไม่ได้แล้วต้องคุยแล้วต้องคุยแล้ว
คนนี้นะครับ แต่คนเบื้องหลังอยู่คนนี้ นี่นะครับ มานี่มานี่มานี่พี่รุธมานี่ ต้องขอขอบคุณพี่รุธนะครับ ทั้งสองคนนะครับ จริงๆแล้ว ประสานกันตลอดนะครับก็ พวกเรานะครับในเขต3นะครับแม้แต่เราไปที่ไหนนะครับก็ มีอะไรให้เรารับใช้นะครับทั้งสองคนบริษัทมีอะไรรับใช้นะครับ ในสิ่งที่เราช่วยได้เราช่วยเต็มที่นะครับด้วยใจนะครับขอบคุณมากในโอกาสนี้ครับผมครับ
เช่นกันขอบคุณนะคะ
ขอกิจการร่ำรวยนะครับ ในงานมาครั้งนี้นะครับไม่ใช่ว่า กรมประมงอย่างเดียวที่มานะครับที่ในด่านในมา ร่วมนะ พลแจ็คเรือตรวจครับ สนับสนุน ศุลกากรจาก สุวรรณภูมิครับ นี่มาร่วมงานของเรานะครับ มีอะไรนะครับกรมประมงกับศุลกากร ไม่หากันอยู่แล้วนะครับไม่ทิ้งกันอยู่แล้วยิ่งเรือตรวจ นะครับ ยิ่งเรือตรวจนะครับผมอยู่ชลบุรีนะครับ โดนด้วยกันอยู่กลางทะเลด้วยกัน ทุกอย่างนะครับ